สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะจะออกประจำเช้านะคะวันที่10นะคะเดือนพฤศจิกายน65นะคะหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลกันตองนะคะแต่ตองแอดจะไม่พิมพ์นะคะแอดให้รูดศูนย์นะคะเจาะเม็ดเดียว08นะคะหุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ08นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ